และขณะนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ พี่ไบร์ทสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าใครเหรอน้องไบร์ท
ค่ะ นี่คือน้องนนกุลค่ะ และเป็นประจำทุกปีน้องนนกุลจะต้องมากับน้องนุ่นแล้วก็คุณแม่มาสวัสดีปีใหม่พี่ยุทธ
จำได้สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ คือน้องมาเป็นประจำทุกปีจริงๆนะคะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ทราบ
อืม รับก่อนไหมเขาจะได้ไม่ต้องถือ
ได้ค่ะได้อ่ะ
อันนี้ผม
อ่ะพี่รับไว้สักนิดหนึ่งนะ
อ่ะพี่ยุทธรับก่อนค่ะ
อ่ะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะถ่ายภาพสักแป๊บหนึ่งแคปไว้สิแคปไว้
ครับ
แคปไว้
คะ
อ่า เรียบร้อยนะโอเค อ่ะ เรียบร้อย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ขอให้
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่
ประสบความสำเร็จ
สวัสดีปีใหม่
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
มีงานมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ประสบฮะคุณแม่สบายดีฮะ
แข็งแรงค่ะ
ขอบพระคุณครับอันนี้สิ่งที่ต้องการที่สุด
ค่ะ
แก่แล้ว
ยังยังค่ะ ถ้าพี่ยุทธบอกแก่นี่แม่ชราเลยนะคะ
<laughs>
อ่ะน้องไบร์ทตื่นเต้นไหมคุยกับนนกุล
ค่ะวันนี้มีเรื่องจะถามหลายเรื่องเลย
ทำไมร้อน เขาเป็นหนุ่มร้อนมากตอนนี้ฮอต
ครับ
ฮอตฮอต
ตัวร้อนนะ
<laughs>
ฮะ
ฮอต
ครับ
เออ น้องไบร์ทถามเลย
<clears throat> เอาเรื่องอะไร
พี่ยกให้น้องเลย
อ๋อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหรอคะ
ไม่ไม่เอาถามก่อนว่าเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เอ่อยี่สิบเจ็ดครับถ้า
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับแต่มิถุนายนนี้ยี่สิบแปดครับ
อืมปีนี้ก็คือยี่สิบแปด
มิถุนายนยี่สิบแปด
ปีนี้ยี่สิบแปดครับผม
นะคะ
อืม เออพี่ถามได้ไหมเป็นการส่วนตัวนะ
ได้ครับ
เออผมทรงนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ทรงผมผมทรงธรรมชาติครับผมไม่ไม่ได้เซตอะไรครับผม
อืม
อ๋อตื่นมาอะไรเรียบร้อยก็หวีลงเลย
ก็ก็ก็สระผมเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืมค่ะ
ไม่พี่เกิดแรงบันดาลใจ
น่ารักดีค่ะพี่จะไว้ทรง
ไม่
หมายถึงพี่ยุทธอยากจะไว้ทรง
นี้บ้างไง
ใช่ไง
นี้บ้างใช่ไหมครับ
เออมันจะสบายนะ
ใช่ครับ
ที่จริงทุกวันที่พี่ยุทธมาตอนเช้าก็คล้ายๆอยู่นะคะ
ไม่เซตผม
มันไม่ไม่ได้เหลาขนาดนี้นะ
<laughs>
ไม่น้องพี่ไม่ได้เหลาขนาดนี้นะ
พี่ยุทธก็ต้องพี่ยุทธก็ต้องไปทำเป็นแบบน้องอย่างนี้
อ่า ครับผม
แล้วเดี๋ยวพอมันตกลงมาพี่ยุทธจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เออ
ใช่
ไม่ต้องไปทำมันต้องให้หนาแน่นด้วยไง
อ่าครับผม
คืออย่างพี่ถ้ามันตกเนี่ยมันจะมีการซอยใช่ไหม
อ่าครับผม
มันจะเป็นเส้นๆซึ่งคิดว่าวัยรุ่นเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต อย่างนี้ดูดีกว่านะ
เนี่ยอย่างเงี้ยวัยรุ่น
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพี่ยุทธต้องไว้ทรงนี้
ครับ
ดูมีเสน่ห์นะ
โอ้
ใช่ น่ารัก
ลองดูครับพี่ยุทธอยากเห็นเหมือนกันครับ อยากอยากดูกรรมกรขาแล้วแบบโอ้โหแรงบันดาลใจทรงผมนี้มาจากผมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นคนรักคนหลงเยอะ
<laughs> อ่าครับผม
ใช่ไหม
ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็หวังว่าครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็คือ
อืม
ครับผม
เขาติดตามผลงานน้องน้องมีแฟนคลับเยอะทั้งที่ประเทศไทยทั้งที่ต่างประเทศ
ครับก็
คือเขาเล่นหนังเนี่ยทำให้ผมเชื่อเขาเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆเขาเป็นนักแสดงวัยรุ่นไม่กี่คนนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เวลาเล่นบทอะไรแล้วเนี่ย ทำให้เราไม่ไปติดกับ บทเดิม
อ่าไม่ติด
อืม
เข้าใจใช่ไหม
กับตัวเขาอะ ไม่ติดกับความเป็นนนกุล
เข้าใจครับ
แต่ว่าติดกับตัวละครนั้นไปเลย
เออ มันเป็นตัวละครนั้น
ค่ะ
ขอบคุณมากครับเป็นคำชมที่นักแสดง อย่างผมดีใจมากๆครับประมาณ
อ่าอันนี้ผมก็ไม่ไปว่าใครหรอกนะแต่ว่าเขาชัด
ครับ
ก็คือ อย่างดูฉลาดเกมเกมโกงเขาจะเป็นบุคลิกหนึ่งเลยนะ
เกมโกงครับผม
ใช่ เราจะ เราจะไม่รู้สึกว่าเป็นน้องนนกุลแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเป็นตัวละครตัวนั้น
ใช่ไหม เออแล้วพอมาดูอีกเรื่องนึงอันนี้ยกพยายามยกตัวอย่างเอาที่มันจริงๆบุคลิกมันคล้ายกันได้เรื่องอะไรนะ ที่ไป เป็นญาติจริงๆแล้วอะไรกับใครนะพี่ก็จำชื่อเรื่องไม่ได้
ญาติจริง
เป็นญาติ ที่ไปหลงรักแล้วคอยกรีดหนังตลกอ่ะ ที่เล่นกับก้าวอ่ะ
อ๋อมิสเตอร์ดื้อ
ๆอ๋อมิสเตอร์ดื้อ
เออมิสเตอร์อะไรนะ
ครับเป็นเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมโอ้พี่ยศดูด้วยเหรอขอบคุณครับ
เป็นภาพยนตร์ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
โอ้โห โอ้ขอบคุณครับไม่เป็นไรเลยแค่ดูผมก็ดีใจแล้วครับ
นี่เป็นบิ๊กแมน
ค่ะ
นี่ก็อีกบุคลิกหนึ่งไง
ครับผม
ที่ผมกำลังจะเปรียบเทียบไง
อือ
ว่าฉลาดเกมโกงนี่เป็นคนหนึ่งซึ่งเชื่อว่า ไอ้นี่มันมีปมมากๆกันในชีวิต
อืม
ครับ
ที่อยู่ร้านไอ้ซักผ้า
ครับผม ใช่ครับสักนี้
ช่วยคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอมามิสเตอร์ดีบุคลิกหนึ่ง
ใช่ครับก็จะ
อันนี้ชมก่อนในฐานะเขามาปีใหม่
ครับผม
ข้อต่อมา
ติใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่ เอาคุณไปจีบเขายังไง
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เขาอาจจะถามกันมามากมายแล้วล่ะแต่พี่อยากจะถามเป็นการส่วนตัวนี่
ครับ
แอปนี่สนิทกันนะ
ครับครับครับพี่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 แอฟมีพูดให้ฟังอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
ครับผม
เป็นยังไง
ก็ต้องใจผมมันต้องใจเย็นๆครับหมายถึงว่า
มันเป็นวิธีหนึ่งของการจีบ
ใช่วิธีหนึ่ง
คือแทนที่เราจะจีบแบบบุ่มบาม อันนี้ที่ไว้พูดแทนใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
น้องก็ใช้วิธีแบบค่อยๆซึมเข้าไปคะ
ครับ
อืม
ซึมเข้าไปซึมเข้าไปจนกระทั่งวันหนึ่งสมมุติถ้าหายไป เอ๊ะ วันนี้หายไปไหนนะ อย่างเงี้ย
อ๋อใช่แต่แต่แต่ก็เราไม่ได้ตั้งใจหายนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจหายแต่หมายถึงว่าก็จะเป็นเป็นแนวนี้ครับคือเรา
เออค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
เราเนื่องเนื่องจากเขามี เอ่อ เขามีประสบการณ์ชีวิตเยอะเนอะเราก็คงไม่ได้จะไปสามารถแพรวพราวอะไรได้ก็อาศัยความจริงใจไปเลยครับผม
อืม อืม
อืม
ใช้คำว่าแพรวพราว เราไม่ต้องเราไม่สามารถจะไปแพรวพราวอะไร
ใช่ครับเหมือนคือถ้าจะเป็นแพรวพราวผมว่าพี่เขาก็รู้ทันหมดนั่นแหละ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าอย่าอย่าเลยนะมันเหมือนไปไปเล่นเกมจิตวิทยาละเรา
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเขาเขาชอบเราก็คือเขาชอบเราถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเรามันดีกว่า
อืม
ค่ะ
ในระยะยาวครับอือ
ค่ะ
อืม
ฮึ
งั้นแสดงว่ามันก็ต้องเริ่มรู้สึกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มรู้สึกขึ้นมาก่อนว่า เอ๊ะ เรารู้สึกพิเศษกับคนเนี้ย
ใช่ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากชวนเขาไปทานข้าว
ใช่ครับ
เราอยาก ไปไหนมาไหนกับเขา อยากอยู่ใกล้ ๆ เขา อยากคุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าต้องเริ่มจากความรู้สึกขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันเริ่มขึ้นมาตอนไหนคะ?
เอ่อจริงๆก็หลังจากปิดกล้องเออคือเหมือนกับระหว่างถ่ายทำอย่างเงี้ยก็จะมีอาการป่วยแล้วก็เหมือนกับพี่เขาก็จะส่งของมาเยี่ยมอันเนี้ยก็จะรู้สึกขึ้นนิดนึงแต่ถ้าชัดจริงๆก็จริงๆก็จุดนั่นแหละฮะแต่ว่าที่เราเริ่มจะเริ่มจะชัดเจนกับตัวเราอ่ะคือหลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วเพราะเราไม่ได้อยากทำให้มันไม่มืออาชีพเนาะจะอยู่อยู่ระหว่างถ่ายทำจะไปทำอะไรที่มันมีโอกาสทำให้
อาค่ะ
อืม
มันผิดใจกันอันเนี้ยไม่ไม่ดีก็เลยรู้สึกว่าปิดกล้องเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีกว่า
อืม อืม อืม
ครับประมาณนี้
อืม งั้นแสดงว่ารู้สึกตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำ
อืม
ตอนที่ได้รู้จัก ตอนที่ได้พูดคุย อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ครับแต่มันก็จะยังไม่ได้แบบโอ้โหแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ต้องเอ่อมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเผื่อใจไว้บ้างครับผมอืมประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้
<laughs>
มันยังไงต้องถามต่อ
แล้วพี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างคะ ตอนที่เขาเริ่มแบบ เฮ้ย นี่ต้องแบบมีอะไรพิเศษกับเราแน่เลย
เอ่อว่ายังไงบ้างหมาย
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ว่ายังไงเหรอครับคือจนกว่าเราจะชัดเจนเขาก็จะเขาก็จะเหมือนคือเราเราเราไม่รู้ความคิดเขาหรอกครับเราก็ได้แต่เหมือนตอนเราจะชัดเจนเราก็เสี่ยงมันมันใช้ความกล้าพอสมควร
อาค่ะ
อืม
ใช้ความมันรู้สึกเสี่ยงเสี่ยงเหมือนกันเพราะตอนที่เราเหมือนจะ up step เป็นคนคุยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็จะยัง
อืม
สุดท้ายแล้วมันไม่มีความแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะเพราะเราไม่ได้ไปอ่านใจเขาได้
ค่ะ
คือดูไม่ออกเหรอตอนนั้น
มันก็พอจะรู้สึกได้แต่สุดท้ายใจใจคนนะครับพี่มันก็ต้องมีเผื่อใจไว้บ้างมันไม่ใช่ว่าแบบมันมั่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ
ว่า
ค่ะ
อืมื
ม
ใช่ครับ
อืม
แล้วยังไงต่อนะคะ
<chuckles>
<laughs> กำลังเพลินเลย
เออเพลินเรื่องนี้เพลินนะ
ค่ะ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อนะคะ?
ครับ
อืม
ก็
พอเราชัดแล้วอะ อืม เราจะเป็นคนคุยแล้ว
ครับก็หลังจากชัดแล้วมันก็ <laughs> ต้องยังไงครับพี่
เอาวันนั้นมันคือวันที่วันมันเหตุการณ์อะไรที่เราตัดสินใจที่จะบอกเขา
อืม
ประมาณหนึ่งกรกฎาคม
จำวันเป๊ะเลย
หนึ่งกรกฎาคมครับ
ปี
ปีปีปีที่แล้ว
หกหก
ปีปีที่เพิ่งผ่านมา
อ่าหนึ่งกรกฎาคมปีหกหก
ครับผม หนึ่งกรกฎาคมประมาณนั้นครับผม
เอ่อแล้วทำยังไงบ้าง
เอ่อทำยังไงบ้าง
นี่เราคุยกันคิดว่ามันเป็นเรื่องการคุยเรื่องเป็นงานเป็นการ
ครับ
เออพระนนท์กูดูเป็นผู้ใหญ่นะ
ครับ
เออมันยังไงนะวันนั้น
ครับผม
ค่ะ
น่ะ
ครับ <laughs>
ไม่ต้องเขินสิ
เราเราก็เอ่อชวนชวนพี่เขาไปดูหนังครับผมแล้วเราก็เหมือนกับโอ้
อืม
<laughs> detail โอเคแล้วเราก็เหมือนกับว่าเอ่อถ้าถ้าแบบถ้าผมผมก็พูดกับพี่เขาว่าเออแล้วถ้าเกิดอยากจะ
อืม
คุยกับพี่อ่ะเราต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคือใน
อ๋อเหมือนในละคร
ในละครในซีรีส์
อะไรอย่างนี้คือคือเราก็หาทางลงให้ตัวเองว่าถ้าเกิดพี่เขานิดนึงขึ้นมาคือเราจะ
มีทางออก
หรือทางออกให้กับตัวเองด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดพี่เขามีสัญญาณที่ดีเราก็อืมเราก็จะเออเราก็จะชัดชัดเจนอีกอีกขั้นหนึ่งแหละอะไร
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อ่าในโรงหนังหรือตรงไหน
ใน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 โรงหนังครับ
ในโรงหนังนั่งดูกันสองคน
ครับ
เราก็บอกพี่
<laughs>
เอ่อ
ครับ
พี่ครับเรียกตัวเองว่าอะไร
ผม
ถ้าผมจะคบหรือคุยใช้คำว่าคบหรือคุย
เอ่อคุยครับคุย
ถ้าผมจะคุยกันแบบเชนเนี่ยพี่แอฟว่าไงครับ
เหมือนว่าแบบต้องประมาณแบบเล่นๆนิดนึงคือต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมครับคือคือในเรื่องมันจะเหมือนกับเซ็นสัญญาคบทดลองเป็นแฟนสามเดือนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมครับ
ครับประมาณนั้น
เป็นแอปสิ
พี่เขาไม่ตอบอะไรเลยพี่เขาไม่ตอบอะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้มีสัญญาณแบบไม่ได้มีสัญญาณแบบอึ๊กอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เงียบอย่างเดียว
เงียบครับแต่เขาก็ก็มองเรากลับว่าแบบพูดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
สายตาบอกเลยว่าจริงเหรอ
ครับก็อะอะไรประมาณนั้นเขายังมีตั้งคำถามอยู่ซึ่งซึ่งก็ซึ่งหลังจากดูหนังเสร็จแล้วคุยกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งมันก็เราก็โอเคเราก็ถามถามว่าโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อื
ประมาณนั้น
ม ๆ
หลังจากดูหนังเสร็จกลางคืนเราก็จะถามเขาถามว่ายังไง
<laughs> ผมจำบทสนทนาไม่ได้แล้ว
นิดเดียวไหนไหน คนเราไม่ต้องจำได้วันที่จำเป๊ะเลยสักนิดหนึ่ง
<laughs>
พี่จะไม่ลุกเร้ามากกว่านี้แล้ว
ครับก็ผมก็ถามว่าเอ่อที่ผมพูดไปอ่ะพี่คิดคิดว่ายังไง
อืม
โอเคใช่ไหมครับอย่างเงี้ยพี่เขาก็ก็ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ลองดูคำที่จบ
อืม
ครับก็ลองดูแล้วผมว่าเออก็จะก็จบด้วยฝันดีนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ
ทั่วไปื
ม
อ๋อก็ลองดูนี่แหละจบแล้วแปลว่าเขาตอบรับ
ครับ ครับ
คำว่าก็ลองดูใครก็ต้องรู้ถูกไหม
ครับ
เออ
ครับครับ
แล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่
อ๋อ <laughs> อ่าก็ถ้า
ตอบด้วยเว้ยเฮ้ย
ตอบตอบ
<laughs>
มันเป็นคำถามที่น้อง
ก็ ก็จริงๆจริงๆที่ผมเคยใช่เคยเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วคือถ้าเกิดเราใช้คำว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่ปุ๊บ
โดนถามมาแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยก็คิดว่า
มันจะติดจรวด
ไม่เกินไม่ใช่ไม่เกินปีสองปีอ่ะ
อืม
แน่นอน
วันนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟนเหรอ
ยังยังไม่ได้ใช้ครับพี่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ฮะใช่ใช่ผมผมเข้าเข้าใจเข้าใจพี่ยุทธมากๆแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกครับคือ
ฮะ
คือเราอยากอยากให้ทัศนคติทุกอย่างมันรู้ว่าระยะยาวมันมันไป ด้วยกันได้แน่ๆจริงๆ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม จริงๆก็เป็นที่รับรู้กันพอสมควรนะเท่าที่เราเห็นนะ
ครับ
อย่างเช่นงานศพคุณพ่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ใช่ครับ
ก็จะเห็นอยู่ตลอดทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วก็ประหนึ่งเป็นเจ้าภาพเลย
ใช่ครับคือคือถ้าอย่างอย่างที่อย่างที่ทุกคนน่าน่าจะพอเดาๆได้แหละครับถ้าเกิด เรายังไม่ได้อยู่ในสถานะคนคุยนะเราผมคงไม่สามารถ ผมคงไม่กล้าจะเอาตัวเองไปยืนตรงนั้นเลยมากกว่า
อืม
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นอ่ะพอสมควรเดี๋ยวเขาจะเขินหนัก
<laughs>
ถึงขนาดนี้ไม่ต้องเขินเวลาเล่นหนังเรายังแสดงออกไม่เห็นมีปัญหาเลย
ครับ
ทำไมมันยากกว่าเหรอ
ยากกว่าครับแบบแบบพอมัน จริงๆจริงๆเลยอ่ะมันก็เลย มีความอายๆเขินๆนิดนึงใช่ครับ
อ๋อ เออเพราะฉะนั้น อะไรจะถามอะไรต่อแล้วแต่แล้วแต่
ให้น้องให้น้องร้องเพลงแทน
ยังซอฟต์พาวเวอร์ก่อน
เอ้ยไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีร้องเพลงอะไรไม่
ไม่รู้เหรอรายการนี้
ไม่มีไม่มีด้วยเหรอ
กรรมกรเพลงค่ะ นี่ไม่ใช่กรรมกรข่าวนะคะ
เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เอางี้ก่อน
รายการกรรมกรเพลงค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นยังไงมายังไงถึงเข้าไป
อ่า ค่ะ
เข้าไปเป็นอนุเพิ่งตั้งเมื่อสองวันเนี่ย
ครับเออ <coughs> ครับคือคือคือเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อก็ช่วงกรกฎาอีกเหมือนกันกรกฎาปีปีที่แล้วที่ผ่านมาเหมือนมีการรวมตัวของนักแสดงกลุ่มเล็กๆเนาะเพื่ออยากจะจัดตั้งสมาคมนักแสดงนะครับแล้วผมก็เข้าเข้าไปเป็นหนึ่งใน
อืม อืม
คณะทำงาน
อืม
นะครับแล้วก็มีตัวพี่ณัฐกิจจริตเนี่ยเป็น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  เรียกใช้ว่าหัวหัวหน้าแล้วกันนะครับแล้วเหมือนกับว่าตัวตัวพี่ณัฐเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็นอนุกรรมการ
อืมอืม อืม
ของของ คณะคณะอนุกรรมการของภาพยนตร์
อนุกรรมการสาขาภาพยนตร์เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคณะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมก็เลยปรึกษากับพี่ณัฐแล้วก็มีพี่มุกซึ่งเป็นเหมือนกับจะเป็นคนที่พี่มุกจะเป็นคนที่ช่วยคอยประสานงานกับคุณชายอดัมกับทางสมาคมนักแสดงให้แบบเป็นเป็นตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
แล้วแล้วผมก็เลยถามพี่มุกกับพี่ณัฐว่าเออถ้าเกิดผมอยากจะเข้าไปฟังพวกประชุมของ
อืม
คณะทำงานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเพื่อไปศึกษาหาความรู้เนี่ยผมเข้าไปได้ไหมครับอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนมีมีบางคิวที่ตัวพี่ณัฐอ่ะอาจจะติดงานไม่ได้ไปแล้วผมไปได้พอดีผมก็เข้าไป
อืม
ค่ะ
sit in ไปฟังไปหาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ
อืม
แล้วพอเรามีโอกาสเข้าไป sit in ประชุมอย่างเงี้ย มันจะมีบางบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรา input ข้อมูลได้นะเราก็ลองยกมือกล้าๆกลัวๆยกมือแล้วเราก็ลองคอมเมนต์ไปแล้วเราเหมือนกับอาจจะเป็นเพราะเขาเขารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความเห็นที่มีมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ละมั้งครับเขาก็เลย
อืม อืม อืม
เพิ่มเพิ่มผมแต่เขาเขามาถามผมก่อนนะว่ายินยินดีไหมซึ่งผมก็โอเคแต่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอนุกรรมการทุกท่านอย่างน้อยก็ด้านภาพยนตร์แล้วกันด้านอื่นผมผมยังไม่ทราบ
อืม อืม
ครับทุกทุกคนเป็นแบบอาสามาหมดเลยนะครับจิตอาสามาหมดเลย
อืม อืม
ก็ ก็เลยจะมีความแบบแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่อนข้างค่อนข้างเรื่อยๆไปไปมาๆอยู่ตลอด
อืมอืม
ครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ที่มาที่ไปครับ
อืม คือเราอยากเห็นอะไรของวงการภาพยนตร์ไทย
อยากเห็นอะไรใช่ไหมครับ เอ่อ ผมอยากเห็น สมมติอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ย <coughs> ผมอยากเห็นถ้าดาราศิลปินในประเทศเราไปออกรายการต่างประเทศเขารู้สึก
อืม
ประเทศนั้นจะรู้สึกเป็นเกียรติที่มีดาราศิลปินประเทศเราไปออกหรือถ้าดาราศิลปินต่างประเทศมาออกรายการ
อืม
ของประเทศเรา
อืม
ก็อยากให้เขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาออกรายการในประเทศเรา
คือจะยกระดับวงการ
ใช่ครับ
ให้ไปอยู่ในแผนที่ภาพยนตร์โลก
ใช่ครับคือคือ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มันเหมือนเป็นแค่แบบ
อืม
<coughs> คำพูดกระชับกระชับละกันที่ที่ผมมองว่า
อืม
<coughs> สื่อสารเข้าใจง่ายที่สุดครับ
อืมก็คือเป็นที่ยอมรับ
ที่ยอมรับ
ว่าวงการภาพยนตร์ไทยถึงขนาดที่ถ้ามีดาราไทยไป เป็นเรื่องใหญ่ของรายการทางโน้น
ครับ
เช่นเดียวกันเวลาที่ศิลปินระดับโลกดาราภาพยนตร์มาที่เมืองไทยก็ถือว่าเขาเป็นเกียรตินะ
ครับ
เพราะที่นี่เป็น เมืองสำคัญของภาพยนตร์แห่งหนึ่ง
ครับ
ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
อ๋อมันก็เข้าใจง่ายดี
ครับ
อืม
นะ
ครับซึ่งซึ่งแน่นอนสิ่งสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นได้มันก็จะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมก็แปลว่าอุตสาหกรรมเรามันแข็งแรงมากๆคนทำงานเราก็แข็งแรงมากๆสิ่งเหล่านี้มันถึงจะไปถึงผลลัพธ์นั้นได้
ใช่ อืม ครับ
ครับ
แต่คุณต้องยอมรับใช่ไหมว่าถ้าเราเทียบกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในต่างประเทศ
ครับ
เอาใหญ่ๆอเมริกาอย่าไปเทียบเลย
ครับ
เอ่อเพราะอันนั้นเขาเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มาก
ครับ
หรือจะเทียบก็ได้นะอินเดีย
ครับ
ของไทยเนี่ยมันยังดูที่ผ่านมานะ
ครับ
มันกระจัดกระจายไหม
ครับเออกระจัดกระจายไหมเหรอครับผมว่าเราก็ไม่ได้แย่ที่สุดหรอก
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกัน
อืม
แล้วเราผมผมมองว่า แต่เราจะทำยังไงเพื่อให้เราไปเทียบกับพวกเขาได้ผมว่าเรื่องเทียบไม่ใช่เรื่องผิดครับเทียบเพื่อดูว่าข้อดีเขาเป็นยังไงข้อเสียเขามีอะไรและ
อืม
เราจะเรียนรู้เพื่อจะจะไปถึงข้อดีของเขาได้ยังไงมากกว่าครับ
อืม อืม ครับคือของเราไม่ได้แปลว่าแย่หมดนะ
ใช่ครับมี
คือของเราเนี่ยมันผุดขึ้นมาดีเลย
มีมีดีเยอะเลย ใช่มีดีเยอะเลย
และเราก็เชื่อมั่นว่าไปแข่งกับใครก็ได้ในโลก
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับ สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช่ครับคือเขาเนี่ยต้องเรียกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้จับมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนอย่างแข็งแรงแล้วกัน
อืมอืม
ผมว่ามันแข็งแรงได้มากกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
ครับผมก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผม ยินดีจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ อาจอาจจะบางทีอาจจะเล็กๆก็ได้ฮะเพราะว่าอีกยี่สิบสองท่านเนี่ยโอ้โหองค์ความรู้ใดๆความสามารถมีเยอะกว่าผม
อืม อืม
มากๆมากมายเลย
อืม
ซึ่งซึ่งแน่นอนถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วผมมีส่วนในการช่วยเหลือสักเล็กสักเล็กน้อย
อืม
ถ้ามันสำเร็จผมก็ยินดีและดีใจแล้วครับ
ครับ คุณเข้าไปคุณก็จะเห็นว่า องค์คาพยพเป็นยังไงถูกไหมอนุกรรมการภาพยนตร์เพราะคุณเข้าไปนั่งมาหลายทีแล้ว
ครับ ครับ
โดยยังไม่มีตำแหน่งเพิ่งจะมีตำแหน่ง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่เห็นเขาลางไหมคือการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภาพยนตร์ไทยคงไม่ใช่แค่รัฐเอาเงินมาจ่ายให้ทำหนัง
อ๋อไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับมันจะมีโอ้มันจะมีอีกหลายประเด็นเลยครับแต่ผมแค่
อืม
ผมก็ไม่ไม่แน่ใจมันจะเหมาะสมไหมถ้าพูดตรงนี้เพราะว่าด้วยความขึ้นชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาติเนาะผมก็เลยมองว่าอาจจะอืม
อืม
เป็นเรื่องหลังบ้าน
อืม
จะดีกว่าครับผมถ้าเกิดเราเอายุทธศาสตร์ชาติมา
อืม
บอกมันก็จะกลายเป็นทุกคนรู้กันหมดเลย
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ คือเราจะทำอะไรก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปป่าวประกาศทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
เพราะกำลังส้มทำแล้วให้รอดูผลมันออกมาแล้วค่อยมาดูถ้าไปถึงจุดสำเร็จแล้วค่อยมาดูว่าเดินไปสู่จุดนั้นยังไงอ่ะ
ใช่ครับคือ ก็ก็ถามว่าคือคือพอตัวผมไม่ได้มีอำนาจหรือหน้าที่ในการเป็นคนพูดแล้วกันครับ
อืม อืม
ผมมองว่ามันก็เลยอาจจะต้องให้คนที่เหมาะสม
อืม
อืม
ที่เขาสรุปเนื้อหามาแล้วพูดให้ประชาชนฟังดีกว่าคือผมเป็นแค่อนุกรรมการที่บางทีเราอาจจะมีสิทธิ์เสียงในการเสนอนโยบาย
อืม อืม อืม
หรือว่าไอเดียหรือโครงการต่างๆแต่ไม่ได้แปลว่าไอเดียของผมอ่ะจะจะถูกตอบรับนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายคนที่มีอำนาจในการพูดหรือสรุปจริงๆอ่ะคือเดี๋ยวรอให้เขาเป็น
ครับ เข้าใจ
ให้มัน Official อย่างเป็นทางการ
คนที่พูดดีกว่า ใช่
คุณมีความหวังไหมในฐานะที่คุณถึงแม้จะเป็นนักแสดงที่อายุน้อยนะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะ
ค่ะ
เขาเรียกมีท่าทีเกี่ยวกับวงการอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
คุณมีความหวังมาเห็นรูปแบบของอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ภาพยนตร์
มีนะครับผมว่ามันอย่างน้อยก็คือสุดท้ายคือผมก็เพิ่งเข้ามามันก็จะยังไม่ได้รู้หรอกว่ามันมันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนแต่เท่าที่ผมดูในแชทกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าพวก
อืม อืม อืม
พวกพี่ๆอนุกรรมการทุกๆคนเลยมีองค์ความรู้
อืม
ที่แน่นจริงๆอย่างน้อยที่สุดก็ มากกว่าผม
อืม
ซึ่งผมว่าก็ เป็นในทิศทางที่ดีครับ
อืมช่วงนี้มีงานอะไรเยอะไหม
เอ่อมีก็มีถ่ายซีรีส์ครับแล้วก็เดี๋ยวอาจกำลังจะเริ่มถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับผม
อืมจะรอดูนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ชอบมากเขาเป็นนักแสดงที่
ค่ะ
อย่างที่บอกอะ คือถ้าเล่นแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเลยก็ใช่ไหม เออแต่นี่เขาไม่ไงตะกี้อะไรนะ
ค่ะ
ถามต่อให้จบไอ้คำถามที่เขาเตรียมมา พี่เพิ่งไปเห็นตะกี้
กำลังจะไปคุยกับน้องนุ่นละ
ครับ
ถามคุยน้องนุ่นนิดนึงก็ได้น้องนุ่นเป็นยังไงบ้างสบายดี
น้องนุ่นนี่เป็นน้องสาวของน้องนนกุลซึ่ง
สบายดีค่ะ
ใช่ครับ
มาสวัสดีปีใหม่เราทุกปีนะคะ
ทุกปี
หลายคนรู้เลยว่าน้องนุ่นร้องเพลงเพราะอ่ะใช่ไหมในนี้เขาเขียน
ฮะ
ใช่ใช่ถ้า
น่ะ ใช่ไหม
ถ้าถ้าจะให้ร้องเพลงเป็นน้องสาวผมดีกว่าครับ
ไม่
อยากให้ผมร้องเลย
ตอนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
อ่าตอนนี้มีร่วมกับทางช่องสามค่ะกับ บี อี ซี นะคะก็ละครมือปราบกระทะรั่วค่ะทาง Prime Video แล้วก็มีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ค่ะแต่ว่ายังถ่ายไม่จบใช่ค่ะ
มือปราบกระทะรั่ว
ใช่ค่ะกับพี่เต้ยแล้วก็พี่เต๋อ
ใช้ ทางช่องหรือทางทางช่องสามใช่ไหม
อืม
อ่าตอนนี้อยู่ใน Prime Video ค่ะ
อ๋อแต่เป็นงานที่ไปออกทาง Prime Video
ใช่ค่ะ
อ๋อมือปราบกระทะรั่วเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอีก
อีกอันนึงเป็นเอ่อเป็นรีเมคจากเกาหลีค่ะชื่อเรื่องว่าเลขาคิมค่ะแต่ว่าเหมือนของไทยน่าจะเปลี่ยนชื่อแต่ว่ายังไม่ได้ officially ออกมา
อ่ะ
ว่าเป็นชื่อตอนนี้ยังถ่ายอยู่
อ๋ออันนี้รอดูเลยนะ
อืม
เอ่อแล้วก็อะไรนะน้องไม้
นี่ไงคนบอกว่าน้องสาวน่ารักมากเลยน่ารักน้องนุ่นน่ารัก
ขอบคุณ
ทำไมไม่พูดถึงนนกุลเลย
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าน้องนนกุลหล่อมาก
นี่เขาใช้คำว่าน้องนนกุลโคตรหล่อเลย
เออ
ใช่ <laughs> นี่น่ารัก
คือเอ่อ น้อง ไม่มันเตรียมมาว่าถามได้นะ น้องถามให้หมดเลย เขาเตรียมมาเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่ามีการเตรียมมา พี่เพิ่งเห็นเนี่ย
คุณผู้ชมมันมาจากนี้
สคริปต์สคริปต์เหรอฮะ
น้องนนกุลมันมาจากนี้นะคะ
อ๋อครับผม
หรือจะมั่นหมายก่อน
ทำไมเราไม่กล้าถามกันเหรอไอ้นี่ใครเขียนมาเนี่ย
เกรงใจน้องกับพี่แอฟค่ะ ก็คือนี้มันที่มาที่ไปเขาบอกน้องเกิดราศีตุลใช่ไหมคะ
เอ่อ
ใช่ปะหรือใครเกิดพี่แอฟพี่แอฟเกิดราศีตุลเขาบอกว่าราศีตุลปีนี้จะดีถึงช่วงเมษา
พี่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  ครับ
ถ้าจะแต่งงานต้องแต่งก่อนเมษา
ปีนี้
ปีนี้ ปีนี้ทีนี้คำถามก็เลยเมื่อกี้น้องตอบไปแล้วใช่ไหมเรื่องแต่งงานน้องบอกมอง
มัน
ใช่
ไปอนาคตยังไงทีนี้มันก็เลยมีคำถาม
ถ้าถึงเวลาคลิกปุ๊บจะหลวดเลย
ครับผม
จะหลวดเลย
ครับผม
หรือจะมั่นหมายก่อน
ทำไมไม่กล้าถามเป็นอะไร
เกรงใจน้องกับพี่แอฟเกรงใจพี่แอฟ
หรือจะมั่นหมายก่อนอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามพี่เขาอีกทีหนึ่งครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกมันต้องมันต้องสถานะเป็นเป็นแฟนก่อนคือจะไปเอ่อจะมั่นหมายก่อนคำว่าเป็นแฟนก็จะแปลกๆอยู่
อืม
ครับผม
มีตกลงกันไหมว่าจะใช้ระยะเวลาในการดูใจกี่ปีถึงจะขยับสถานะ
ถามยังไม่กล้าถามเลยดูแล้วคนตอบมันนึกถึงเขาบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินนะใช้คำว่าไม่เกินไม่เกินสามปีครับก็แปลว่าอาจจะเร็วกว่าเร็วกว่านั้น
ชัดเลยเห็นไหมคะ
แล้วทำไมต้องกระทืบเท้าเพื่ออะไร
ใช่ไม่เกินสามปี
ไม่เกินสามปีอาจจะเร็วกว่านั้นเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ อืม
ถามไปสิ
มีความกดดันไหมพอคนลุ้นเยอะๆเพราะหลายคนลุ้นกับเราพี่ไบร์ทก็ด้วยเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ไม่กดดันครับตัวตัวผมเองก็ลุ้นตามทุกคนอยู่เหมือนกันครับ
อื
อืม
มพี่แอฟบอกว่านนกุลคือความสบายใจแล้วสำหรับเราพี่แอฟเปรียบเป็นอะไร
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ไม่มีอะไรหวือหวาครับก็เป็นความสบายใจของผมเหมือนกันครับ
อื
พี่แอฟเป็นความสบายใจของผม
ม
ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เคยพูดเขาไหมประโยคนี้
เคยครับ
เหรอ
ใช่
อยากเห็นเป็นยังไงไหนลองสมมติพี่แอฟอยู่ตรงนี้นิดนึงนิดนึงพี่แอฟอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้พี่เขาถ่ายสาวสตรองอยู่ครับ
ไม่นี่นี่กล้องนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยผมเห็นเปิดไทยรัฐอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่
เขาถ่ายสาวสตรองอยู่ใช่ไหม
อ่ะนี่น่ะน่ะงั้นสมมติว่าเนี่ยค่ะเนี่ยพี่แอฟมองอยู่ตรงนี้เลยฟังอยู่ค่ะ
ครับ ครับเอ่อพี่ครับพี่เป็นความสบายใจของผมนะครับอย่าซูมซูมเข้ามาทำไมซูมทำไม
ไม่ต้องซูมเสมอยู่เฉยๆเอาใหม่
ไม่ไม่
ไม่ต้องซูม
พอแล้วพี่ยุทธ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
นิ่ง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 
ครับ
นึกว่าอยู่กันสองคนสิเองไม่ต้องซูมนะ
อ๋อวันนี้พี่แอฟไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยวถ้าจะซูมเดี๋ยวไปซูมเอง
อ๋อไม่มีพี่แอฟโอเค
เออมันนี่ไม่มีพี่แอฟ
อ๋อมีนี่พี่แอฟอ๋อพี่แอฟเขาถ่ายละครครับผมอืมครับ
เผื่อดูอยู่นะ เอาเลย
ครับเอ่อพี่แอฟเป็นความสบายใจของผมนะครับ แน่ยังมี dolly เข้านิดนึงนะครับ
น้องนุ่นยังเขินแทนเลยเนี่ยน้องนุ่น
ตายท่านผู้ชมจำนวนมากล้มหายตายจากกัน ร้องเพลงนิดนึง
อ๋อ
ร้องนำ
ไม่ได้ค่ะ
น้องนุ่นน้อง
ร้องเพลง
เพลงอะไรฮะ
นุ่นร้องเพลง
คุณแม่ร้องด้วยไหม
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
แม่
ไม่ไม่โดนไม่โดนค่าลิขสิทธิ์เหรอฮะไม่โดนไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอ
ค่ะ
เราร้องพี่ไม่เชื่อว่าจะเป๊ะถึงขนาดที่จะทำให้ลิขสิทธิ์มาทำอะไรเราได้
เพลงอะไร
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม คือปีหน้าต้องมานะที่ทำกันวันนี้
ครับ
ปีหน้าจะมาสวัสดีไหม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
เอาน้อง
คือ
สวัสดี
มาทุกปี
นึกว่ามาวันนี้แล้
ปีใหม่มาทุกปี
อยู่แล้ว
วจะไม่มาอีกเลย
มาสวัสดีปีใหม่มาทุกปีครับพี่ยุทธ
ฮะ
อ่ะ
เอาสักนิดหนึ่ง
อ่ะน้องนุ่นช่วยหน่อยช่วยคุณปรึกษาดูสิ
โอ้ย ไม่ค่อยสบายเลยค่ะตอนนี้
ให้นนกุลร้องคนเดียวเลยเหรอ
เพลง
ใช่ให้นนร้องเลยให้นนร้องเลย
เพลงเพลงเพลงอะไรดี
เอาคิดสิ
เพลงตัวเอง
ฮะ
เพลงแทนใจเพลงแทนใจ
เพลง เพลงแทนใจ
เพลงสมมติว่าร้องให้พี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพลงแทนใจ
เอางั้นเอาเพลงที่ร้องตอนงานคุณแป้งงานงานพี่แป้งก็ได้ครับ
อ่าอ่า
ร้องไงนะลืม
อืม
เพลงอะไรอ่ะ
เอาเนื้อไหม
ครับครับ
ชื่อเพลงอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ไว้จะช่วย
ครับเออ เพลงพี่โอมค็อกเทลครับพี่ เฮ้ยโอ้โหเตรียมพร้อมมาก
อ๋อ
ผมละงงจริงๆ
ไม่ได้เตรียมเขาบอกปุ๊บเขาก็ไปหา
เตรียมพร้อมมาก อ๋อ
สมัยนี้มันง่าย ไม่ต้องใช้เนื้อแล้วเขาร้องได้ขนาดนี้น้อง
อืม
ทำเป็นไก่
อ่า
ฮะ
อ่าโอเคครับโอเค
อ่าโยด
ท่อนท่อนหนึ่งโอเคครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผิดเพี้ยนไปเนี่ยเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว พอแล้วครับพี่
ถอนหายใจเลยเยี่ยมมาก ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับผมครับพี่
สวัสดี
ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ปีใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะน้องนุ่นด้วยนะคะค่ะ
คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาร่างกายแข็งแรงตลอดเลย
ขอบคุณครับเช่นกัน
เพราะงานเยอะ
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนมีวินัยอยู่แล้วค่ะ
แต่วางมีการวางแผนทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนี่ดีใจแทนคุณแม่นะ
ค่ะ สองคนเลยประสบความสำเร็จค่ะ
เนาะ เออ แล้วจะรอติดตามผลงาน
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
<chuckles>
ขอบคุณมากคุณแม่
ขอบคุณมากคุณ
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะ
แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วขอบคุณทั้งสองคน
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณมากเลยค่
มีอะไรจะอวยพรน้อง
ครับ
ะ
ไบร์ทไหม
อะไรนะครับ
อะไรนะคะ
ปีนี้ปีมังกรนะ ที่ควรจะมีลูก
อ๋อ
เอานนกุลจัดการเอากลับ
ขอให้ขอรอฟังข่าวดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ฟังข่าวดีนะครับพี่ไบร์ทจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ
ยังค่ะ
อ๋อยัง
เดี๋ยวขอพี่ตั้งครรภ์ก่อนนะคะแล้วค่อยตั้ง
อ๋อ
อ๋อต้องตั้งครรภ์ก่อนตั้งชื่อนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ผมขอบคุณ
ปีใหม่
สวัสดี
ปีใหม่
ครับ
นะคะ
ปีใหม่
สวัสดี
ขอบคุณ
นะคะ
ปีใหม่
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
นะฮะแล้วมีโอกาสได้คุยกัน
ได้ครับ
แล้วหวังว่าจะติดตามงานทั้งเรื่องงานภาพยนตร์นะ
ได้ครับ
ซีรีส์ก็ตามหรือว่างานที่เราไปทำงาน
ครับผม
ในเชิง
ครับผม
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่ว่านี้นะ
ได้ครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรมาบอกกันนะ
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ครับขอบคุณครับ
มากเลยค่ะ
ลา